เมื่อ 22 พฤษภาคม 57 คสช.เข้ามามีอำนาจนะ การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจตั้งแต่ปีเกษียณอายุตั้งแต่ปี 57 ขึ้นมา 58 59 แล้ว 60 เนี่ยนะโอ้โหมันทุจริตกันเยอะแยะเหลือเกินนะมันมาจากไหนถึงทุจริตมาก
อืม
เดิมอย่างที่ผมบอกไว้เขาจะกระจายอำนาจเนี่ยผบ.ระดับผู้บังคับการขึ้นไปกองบัญชาการระดับ รองผู้การลงมาใช่ไหมฮะปรากฏว่าคสช.เนี่ยออกคำสั่งเลย รวมศูนย์ตัดอำนาจผู้บัญชาการหมด เอามารวมที่ตล.หมด
อืม
นะมารวมที่ตล.หมดให้ผบ.ตร.คนเดียวเป็นผู้มีอำนาจลงนามในคำสั่ง
ครับ
ถามว่าเขากระจายอำนาจอยู่ดีๆแล้วคุณมารวมศูนย์ทำไมรวมอำนาจรวบอำนาจทำไม
อือฮึ
นะถ้ากระจายอย่างนั้น สมมุติมีการซื้อขายตำแหน่งกันเงินถึงคุณไหมอาจจะไม่ถึง
อืม
ใช่ไหมเพราะมันกระจายอยู่แต่ถ้ามารวมศูนย์อยู่ตรงเนี้ย มันแล้วมันจะวิ่งตรงไหนล่ะ
อืมการรวมศูนย์นี่มันจะช่วยทำให้การวิ่งเต้นน้อยลงไปไหมฮะ
มันไม่น้อยลงมันรวมอยู่ที่เดียวไง
มันจะยากขึ้นในการวิ่งไงฮะ
นะพูดง่าย ใครจะซื้อขายตำแหน่งก็รวมศูนย์อยู่แค่นี้
มันก็จะยากขึ้นนะฮะใช่ไหมยากขึ้นในการที่
ใช่ไหม มันไม่ยากหรอก
แล้วถ้างั้น
ไม่ยากหรอกคืออย่างนี้ที่มันไม่ยากหรอกเขาก็จะจัดตัวแทนขึ้นมา จะมี
อ๋อ
ตัวแทนขึ้นมารับโผ รับ
อ๋อ
เงินแทนนะผู้มีอำนาจไม่เคยแตะต้องหรอกนะ
ครับ
ผู้มีอำนาจไม่เคยแตะต้องมีตัวแทนมารับโผนะครับตัวแทนก็มีนายตำรวจระดับ
อืม
ผู้บังคับการมั่งผู้บัญชาการมั่งผู้ช่วยผบ.คือเด็กของเขาที่เขาไว้ใจ
อืม
100% เนี่ยนะ
ครับ
มารับโผจากไหนไอ้บุคคลที่ไปวิ่งเต้นโดยตรงพอรู้นี่แล้วใครเป็นตัวรับโผแทนไปวิ่งโดยเต้นโดยตรง
อืม
ผู้บัญชาการเนี่ยมันไม่มีอำนาจแล้วเนี่ยนะ
อืม
แต่ว่าไอ้เด็กตามต่างจังหวัดนั้นมันก็ไม่รู้จะบอกวิ่งใครมันก็ต้องวิ่งที่ผู้บัญชาการนะเพราะฉะนั้นที่เป็นข่าวภาค6ภาค8หรือที่ไหนเนี่ยมันเป็นเพียงเบี้ยเท่านั้นเองพอวิ่งเท่านั้นไอ้ที่นี่ก็ต้องมาหาพวกเนี้ย
อืม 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 อืม
นะครับต่อ
ครับ
ส่งต่อให้อะไรต่ออะไรให้ใช่ไหมทีนี้
อ่าฮะ ครับ
เดิมจำได้ไหมรวมศูนย์ปีที่แล้ว
ครับ
คำสั่งออกมาเนี่ยบางทีก็แต่งตั้งคนตายแล้วไปแล้วก็มี
ใช่ครับอืม
คนเกษียณไปแล้วก็มี
อืม
คนย้ายไปแล้วก็มีเพราะถ้ามันกระจายอำนาจนะฮะข้อมูลก็อยู่ที่ภาค นะพอมารวมศูนย์ในข้อมูลก็ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ในต่างมันก็ขาดตกบกพร่องก็เป็นปัญหา
อืม อืมครับ
อย่างปีนี้ก็มารวมศูนย์อีกนะฮะนะพอรวมศูนย์เนี่ยผมว่าการแต่งตั้งที่เพิ่งเสร็จสิ้นเมื่อต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยนะมันเป็นการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับรองผู้บังคับการถึงสารวัตรนะครับ
อืม ครับ
ซึ่ง มันเป็นการแต่งตั้งทดแทนผู้ที่เกษียณอายุเมื่อ30 กันยา 59นะครับผ่านมากี่เดือนแล้วจะถึงกันยา60แล้ว นะฮะมันอั้นมาตลอด สาเหตุที่มันจริงๆแล้วมันควรจะเสร็จเมื่อไหร่มันควรจะเสร็จปลายปี59แล้วนะครับเขาจะรีบไปทำงานทำการกัน
อืม อืม
แต่ด้วยเพราะรวมศูนย์
อืม
นะแต่เพราะด้วยวิ่งเต้นตัวเลขเข้ามาถูกไหม
อืม
ตัวเลขเข้ามาเท่านี้สมมติเป็นผู้กำกับคนนี้จ่ายมาเท่านี้นะรองผู้การจ่ายนี้เป็นผู้ การจ่ายเข้ามาเท่านี้อะไรเงี้ยนะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บเนี่ยมีคนมาทับแล้วให้สูงกว่า
อืม
นะอีกคนมาทับให้สูงกว่ามันก็รอรอไปเรื่อยใครจะให้สูงกว่าเหมือนกับรอ
อืม ครับ
ประมูลอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แต่เงียบๆลับๆนะครับ
อืม แล้วต่อ
โดยผ่านในหน้าเนี่ยในหน้าบุคคลภายนอกก็มีนะครับแล้วก็เข้ามาพอใครเป็นตัวเลขสูงกว่าสูงกว่านี่ถ้ามันอั้นได้ไปอีกนะฮะมันก็คงจะเปิดประมูลไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
นะจนกระทั่งถ้าไม่อายฟ้าอายดินไม่ผิดกฎหมายมันก็จะรอไปจนถึงกันยาเลยก็ได้ใช่ไหมฮะ
อืมครับ
นะแต่ตอนนี้มันไม่ได้ดิเฮ้ยนี่มันมิถุนาแล้วเว้ยเดี๋ยวจะต้องแต่งตั้งนะ
อืม
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะที่เกษียณอายุราชการไปใหม่แล้วต้องแต่งตั้งชุดใหม่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องหยุดเอาดูมิถุนาเนี่ยอั้นแค่นี้ละ
อืม ครับ
ใครที่จ่ายสูงสุดก็ได้ไปใครจ่ายต่ำก็ไม่ได้
อืม ครับ อืม
ตอนนี้กำลังโอ้โหพูดกันระนาว
อืม ครับเหตุผลที่
นะบางคนก็ขอคืน
ครับ
นะก็บางคนก็ไม่ให้ นะเพราะรู้ว่าเฮ้ยทั้งให้ผู้ให้หรือผู้รับมันก็ผิดบางคนก็คืนมั่งแต่บอกก็มีค่าใช้จ่าย
อืม
นะต้องหักอีกนะอย่างสมมุติว่าวิ่งไปกู้กับ5
อืม
ล้าน
อืม
จ่ายคืน3 ล้าน
อืม
บอกเป็นค่าใช้จ่าย2 ล้าน
อืม
ก็ไม่คืนให้อีก2 ล้าน
อืม
เนี่ยมันก็ชุลมุนตอนนี้ก็ยังชุลมุนกันอยู่นะครับ
อืมครับ
นะปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะใครอ่ะเพราะใคร
ตอนนี้ อาครับ อืม
นะครับใครมีอำนาจตอนนี้ นะซุนวูเนี่ยซุนวูท่านเคยได้ยินไหมคุณจอมก็บอกไพร่พลเลวไม่มี
ครับอืม
นะครับจะมีแต่ก็ขุนศึกนะ ทั้งนั้นใช่ไหมก็หมายความว่าในองค์กรเนี่ยหรือในกองทัพเนี่ยไอ้ไพร่พลเลวไม่มีนะจะมีเลวแต่ผู้บัญชานั่นเองนะฮะ
อืม <chuckles> ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็ เพราะผู้บัญชานั่นเอง
อืม
นะคุณทำไมไม่มองตัวเองคุณไม่โทษตัวเองคุณไปโทษแต่เวียดเอ๊ะมันเกิดอะไร
ครับ อืม
แต่มันเกิดเพราะอะไรเนื่องมาจากอะไรคุณทำไมไม่คิด
อือฮึ อืม ครับ
ทำไมคุณไปออกอำนาจออกกฎกตลนะครับ เอามารวมศูนย์นะมันเป็นความคิดของใครเป็นความผิดของใคร
อือฮึ อืม
ทำไมไม่กระจายอำนาจ
ครับ
คุณเป็นผู้บัญชาเขาแล้วเนี่ยเขาบอกนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บัญชาข้าราชการตำรวจ
อืม
นะแล้วนายกรัฐมนตรีไม่รับผิดชอบเหรอการซื้อขายตำแหน่งนี้ คุณเห็นไหมคุณจอมเห็นไหม
อืม ครับ
พอมีจับบ่อนการพนันท้องที่นี้ผู้กำกับโดนย้ายแล้ว
อืม
นะ ถูกไหมฮะมีสถานบริการเปิดการเวลามีอัพยาผู้กำกับโดนย้ายแล้ว ผู้กำกับไม่รับผิดชอบนี่แล้วนี่มีการแต่งตั้งโยกย้ายทุจริตรับผิดชอบกันแล้วนายกรัฐมนตรีทำไมไม่รับผิดชอบ
อืมครับ
นะไปให้ใครรับผิดชอบ
ครับ อืม
ผมอยากจะถาม
ครับครับ
นะครับ ในเมื่อคุณเป็นผู้บัญชาคุณต้องรับผิดชอบใช่ไหม
อืม
พอทำดีคุณก็ รับชอบใช่ไหม
อืม
ดียิ้มแย้มแจ่มใสพอเลวแล้วคุณไม่รับ
อืม อืม
นะครับ
ตำแหน่งที่มีการซื้อขายกันระดับผู้บังคับการหรือว่าผู้กำกับการอะไรที่ว่าเนี่ยมันแค่ระดับ5-6 ล้านเหรอฮะ
อ๋อคือช่วงนี้มันเป็นระดับรองผู้การลงมานะฮะเพราะระดับผู้การก็แต่งตั้งไปเรียบร้อยแล้วระดับรองผู้การลงมามันก็มีนะครับ
อืมรองผู้การ อืม
ผู้กำกับ ที่พื้นที่ทำเลทองต่างๆ
อืม
ทั้งหลายนะงบวิ่งเต้นมันก็สูงนะครับ
อืม
สูงกว่าบางทีสูงกว่าผู้การอีก
อืม
คุณจอมคิดดูอย่างคนได้เป็นนายพลเป็นผู้การประจำอย่างเงี้ยนะ
อืม
กับคนเป็นผู้กำกับพัทยาเนี่ยผู้กำกับพัทยามันต่ำกว่าเยอะแยะแต่มันทำเลทองพัทยาไปอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นอัตราผู้กำกับพัทยาเนี่ยสูงกว่าผู้จัดการประจำนะครับ
อืมครับ ครับ
ผมมีผู้ใต้บัญชาอยู่เยอะนี่เพราะผมเป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติเก่าผมฟังข้อมูลต่างๆนั้นเนี่ยมันหมดนะครับ
อืม
นะ
คุณวิทยาแก้วภราดัยบอกว่าใน ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยมีการ ซื้อขายตำแหน่งกันมากกว่ามากเป็น2 เท่ามากกว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรด้วยซ้ำอันนี้จริงไหมฮะ
คือผมเรียนตรงๆผมก็บ้านพักผมอยู่ในกรุงเทพนะ
อือฮึ
แต่ผมไม่ได้ข่าวนะครับเรียนตรงๆผมไม่ได้ข่าวแต่ที่ภาค
อืม
8เนี่ย ทำไมผมถึงได้ข่าวด้วย เพราะว่า รองผู้บังคับบัญชาคนสนิทกับผมที่อยู่กับผมตั้งแต่มุกดาหารอยู่ชลบุรีอยู่ทุกหน่วยงานมาอยู่กับผมมาตลอดแล้วเขาได้รับพระราชทานรางวัลคนไทยตัวอย่างคนที่4นะ
อือฮึ
ผมคนที่1คุณอดุลแสงที่9คนที่2คุณยงยุทธเจริญวานิชคนที่3คุณวิษณุ ในม่วงแพรศรีคนที่เขาเป็นรองผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 8นะเขาเห็นพฤติการของผู้จัดการตำรวจภูธรภาค 8ตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับเห็นมาเรื่อยว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆผมรับรู้หมดนะครับ นะจะซื้อขายตำแหน่งกันยังไงจะมีเมียน้อยกี่คนซื้อบ้านให้เมียกี่คนซื้อรถอะไรให้เมียน้อยบ้างเมียนั้นเป็นตำรวจบ้างมีเป็นครูบ้างเป็นไอ้แคดดี้บ้างอะไรผมก็รู้หมดนะเพียงแต่ว่าผมไม่ใช่หน้าที่ของผมผมจะเข้าไปยุ่งอะไรกับเขาใช่ไหม
อืมครับ
นะครับ
อืม
มันเข้าไปยุ่งมันก็ไม่ได้ถูกไหม
อืม ครับ
มันเป็นยังไงนะ
อืมนั่นแสดงว่า
แต่ก่อนเนี่ย
ครับ
ไอ้ผู้จัดการเนี่ยจะต้องให้โควต้ารองผู้จัดการ
อืม
สามารถเสนอชื่อ เพื่อแต่งตั้งเป็นสารวัตรได้คนเพราะคนเป็นรองผู้จัดการเนี่ยคุมตั้ง
อืม
7-8 จังหวัด
อืม
ก็มีรองสารวัตรเยอะแยะใช่ไหม
อืม
มันจะตั้ง รองสารวัตรขึ้นเป็นสารวัตรเนี่ยเดิมเขาก็ให้โควต้ารองผู้จัดการตั้งเสนอรองสารวัตรได้คนละหนึ่งคนละหนึ่ง
อืม
นะคือจะเห็นข้าราชการตำรวจดีนะ
อืม
พอมาเรื่องรัฐบาลคสช.นี่เองเมื่อมีผลประโยชน์เข้ามาปุ๊บไม่ให้แม้แต่ตำแหน่งเดียวเลยเพราะอะไรเพราะตำแหน่งนั้นมันคือหมายถึงเงินหมายถึงผลประโยชน์
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ย นะแม้กระทั่งผบ.ตร.ผมพูดตรงๆนะ ยังไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลย เป็นผบ.ตอนนี้นะเป็นเหมือนยุคผมดีกว่า100 เท่า
อืม
ผมเนี่ยบริหารเอง
ครับ
100% เนี่ยผบ.จากทิพย์เนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยทำไปแอะเดี๋ยวกูก็ย้ายแล้วนะ
อืม ครับ อืมครับ
ตอนนี้เอาคนขึ้นมาจ่อแล้วนี่
อืม
คุณศรีวราเนี่ยลูกน้องคสช.
อ๋อครับ
ลูกน้องคุณประวิตรลูกน้องคุณประวิตร
ครับอืมอืม
นะอัพขึ้นมานะโกงอายุราชการทวีคูณเนี่ยแล้วถามว่าผู้บริหารดีหรือไม่ดีเนี่ย
อืม
นะผู้บริหารก็รู้อยู่ว่าคุณศรีวราโกงอายุราชการทวีคูณแล้วก็ช่วยเหลือกันยุติการสอบสวนนะเสนอแต่งตั้งกันนะครับอัพขึ้นไปรองเพื่อมาต่อคิวจะเป็นผบ.ให้ได้
อืม
แล้วถ้าเราไม่พัฒนาคนเอาคนไม่ดีขึ้นมาเป็นผบ.หรือคนไม่ดีเป็นผู้จัดการเป็นผู้การแล้วองค์กรตำรวจมันจะอยู่ได้ยังไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถามนี้จะไปโทษใคร
อืม
นะจากทิพย์ก็ ไม่รู้จะดิ้นยังไง เขาจะเลื่อยเก้าอี้ผมอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืมครับครับ
อำนาจในนี้เขาขออะไรก็ต้องยอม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 
อืม
ใช่ไหม
ครับครับ
ยอมหมดเพราะฉะนั้นอย่างเนี้ยอย่าโทษใครเลยโทษนักการเมืองนั่นนะ
พอดี อืม
นะ
ครับปัญหาการซื้อขายตำแหน่งในวงการตำรวจนี่มันอยู่ที่อะไรฮะอยู่ที่การเมืองเข้ามาแทรกนี่คือปัญหาหลักอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วโดยเฉพาะยุคปัจจุบันเนี่ยนะ
อืม
เข้ามาแทรกแซงในรายละเอียดนะของการแต่งตั้งมากขึ้นเลย
อืม
นะนอกจากจะ จับไปรวมออกคำสั่งคสช.เอาไปรวมศูนย์แล้วนะครับ
อืม
เพื่อให้ นะ ไอการทุจริตไปรวมศูนย์อยู่ผลประโยชน์รวมศูนย์อยู่เนี่ยนะไอ้วันนั้น ไทยรัฐเขาสัมภาษณ์ผม
ครับ
แล้วโอ้แล้วอย่างนี้ถ้าไปรวมศูนย์อย่างเงี้ยเงินทองต่างๆมันไม่เยอะแยะหมดเลย
ใช่ครับ
ผมบอกเยอะแยะที่ก็มันทั้งประเทศอ่ะ
อืม
แล้วถามจะเอาไปไหน ผมก็ตอบว่า
<chuckles>
เดี๋ยว เอาไปใช้ประโยชน์ตอนเลือกนายกรัฐมนตรีคนนอกอะไร
อืม
นะจะเลือกนายกรัฐมนตรีคนนอกต้องใช้เงิน
ครับ
แล้วก็พอเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกบริหารประเทศแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันทำให้พรรคการเมืองแตกแยกกระจายไปพรรคย่อยๆๆๆเล็กลง
อ๋อ
ในการยกมือในสภาเพื่อผ่านกฎหมายต่างๆโดยเฉพาะกฎหมายที่
อืม อืมครับ
สำคัญเลยนะ
อืม
มันต้องใช้เงิน ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เตรียมเอาไว้เนี่ย มัน ผลข้างหน้ามันไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้ตรงนี้มันเป็นเรื่องของการเมืองเท่านั้นนะ
ครับ
ถ้าใช้มาตรา
ครับ
44 เข้ามา ถอนอำนาจผู้จัดการมารวมศูนย์ก็เป็นเรื่องของการเมือง
อือฮึ
มีถึงขนาดวางนะ ตัวเพื่อจะเป็นผู้ผบ.ตร.ต่อไปในอนาคตกันด้วย นะ
อือฮึ
ด้วยวิธีการแก้กฎตร.พวกนี้นะ มันก็ฉลาดนะแต่มันคนฉลาดที่เลว
อือฮึ
นะฮะ
<chuckles> ครับ
มันทำไง ศึกษากฎกตร.หมด
อืม
ผมยกตัวอย่างนะ อย่างผู้บังคับ รองผู้บัญชาการเนี่ยนะ จะเป็นผู้จัดการได้ต้องครองตำแหน่งมาอย่างน้อย2
อือฮึ
ปีนะถึงจะมีสิทธินะ แต่สมัยผมเป็นผบ.ตร. 2 ปีผมก็ไม่ให้เพราะมันมี3 4 5 6 7 ปีไปนะฮะผมพิจารณาข้างบนอาวุโสนะ2 ปีผมก็ไม่ให้แต่พอมาถึงยุคนี้แก้ยังไงเลยไหม แก้เหลือ1 ปี ใช่ไหมเป็นรองผู้การแค่ปีเดียวขึ้นเป็นผู้การได้เลยเพื่ออะไรเพื่ออำนวยสะดวกให้คนของตัวเองซึ่งเป็นผู้การเนี่ยนะก้าวเป็นผู้จัดการเร็วขึ้น นะครับ นะแต่ขณะเดียวกันเพื่อไม่ให้มีคนอื่นคนข้างหลังตามตัวเองด้วยกันไอ้รองผู้บังคับการเนี่ยแต่ก่อนเป็นรองการสมมุติ5 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ5 ปีถึงจะเป็นมีสิทธิ์เป็นผู้การได้ ก็ถามมันเป็น6 ปีซะ มันจะได้ตามไอ้คนนี้ไม่ทันนะครับ มันวางแก้กฎกตรกันเป็นอย่างนั้นแล้วถามว่า กฎในกตรมีใครก็มีนักการเมือง ที่ผบ.ที่นายกรัฐมนตรีตั้งมานะครับมีผบ.ตร.รองเจเลแล้วถามว่าไอ้พวกนี้ทำไมจะยอมไอ้พวกนี้กันล่ะ
ครับ อืม
ก็ไม่ยอมกูย้ายมึงอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นะ
ครับ
แม้แต่โกงอายุด้วยการทวีคูณแซงคนอื่นเข้าไปไอ้พวกซีสูกแซงยังไม่กล้าฟ้องเลย
อืมครับ
นะครับมันกลัวอำนาจการไปหมด
ครับ อืมครับ
นะ
มีโอเค
ผมคนนอกผมไม่ใช่ผู้เสียหายใช่ไหม
ครับอือฮึ
นะคุณจอมผมก็ทำอะไรไม่ได้ก็ติดขัดอยู่นี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมก็เฮ้ยทำไมไม่ฟ้องเล่า
อืม
สิทธิ์ของตัวเองถูกเขาข้ามถูกเขาโกง
อือฮึ
ผมไม่กล้าครับ
ครับ
เดี๋ยวถูกรังแกเดี๋ยวถูกนู่นถูกนี่
อืม
เนี่ย ในขณะในตำรวจยศพลตำรวจเอกนะพลตำรวจโทที่ถูกพวกนี้แซงขึ้นไปนะ
อือฮึ
แซงโดยโกงยังไม่กล้าที่จะฟ้องเลย
อืม
ผมบอกฟ้องที่หลักฐานที่ผมมีผมจะเป็นพยานให้
<chuckles>
ไม่มีใครกล้า
ครับ
เอาไว้ผมเล่นการเมืองเมื่อไหร่ผมจัดการเองก็แล้วกัน
ครับ อืมครับ